อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ช้าง เอา อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ช้าง อ๋อ อะไรวะเนี่ย ไอเกมนี้มันมี AI ตรวจจับคำพูดเหรอวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ แม่งเอ้ย บอกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ช้าง ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้ติดนี่หว่า ขอเฮ้ยอย่าทำสัตว์ใหญ่เลยมันบาปอย่าทำสัตว์ใหญ่เลยบอกว่ามันบาปไงสัตว์ใหญ่อะ โอ้ยติดโอ้โหเอาดีวะจุกปะเออแตก โอ้ เกมเนี้ยผมมั่นใจว่ามันมี AI ตรวจจับว่ะ มันตรวจจับคำพูดได้เมื่อกี้ผมบอกว่าผมไม่อยากเป็นช้างแม่งเป็นช้างทันทีโอ้โหเอ้ย เฮ้ยไอเป็ดนี่มันเนียนว่ะ ไอเป็ด เฮ้ยมันบินได้ด้วยเหรอเฟี้ยวจัด เฮ้ย โอ้แล้วดูมันใส่แว่นด้วยนะโคตรเฟี้ยว เฮ้ยไหนมีตัวอื่นน่าสนใจไหมไอ้นี่ตัวอะไรวะเนี่ย นี่มันตัวอะไรอ่ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรไว้ตัวเนี้ย เหมือนไดโนเสาร์เล็ก เฮ้ยโหไอ้นี่ก็เนียน มันขึ้นไปได้ไงวะ โอ้โหเนียนจัด โอ้โหอย่างเนียน นี่ก็เนียนโอ้แต่ละตัว นี่มันไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยมีผมเนี่ยแหละแม่งเป็นช้างเฮ้ยเอ้ยสิงโตว่ะสิงโตสัตว์นักล่า สัตว์นักล่าเฮ้ยสัตว์นักล่าว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะสัตว์นักล่าเฮ้ยสัตว์นักล่าเนียนอยู่ เอ้าไอ้นกฟลามิงโก้น้องนูบมันบินลอยลม เอ้ยโอ้โหนี่งูเขียวเอ้ยงูน้ำตาลงูอย่างเลื้อย โอ้ เฮ้ยโอ้นี่ก็เนียนอุ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะ โหแล้วเดินอย่างช้า อันนี้อะไรอะ meerkat เหรอเออมันเหมือน meerkat เลยว่ะไอตัวเนี้ย โอ้โหไอนี่โคตรชิวเลย บินอยู่ตัวเดียวเลยอะโอ้โหดู โคตรจะชิวนู่นไอ้ฟลามิงโก้นู่นอีกตัวโอ้โหไอ้พวกตระกูลนกนี่มันชิวจัดเลยเนี่ย นี่ไอ้ meerkat นี่ก็เนียนอยู่นะ meerkat แต่ไอ้ม้าลายตัวนี้แม่งของจริงว่ะมันขึ้นไปได้ไงวะนะ เอ้ยเอาว่ะเอาโดนแล้วฟลามิงโก้โดนแล้วว่ะฟลามิงโก้โดนเฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยอยากเป็นมั่งว่ะเฮ้ย อะไรนะน้องยูตาเป็นปลาเหรอเดินช้ามากเอ้าเป็นปลามันต้องอยู่ในน้ำดิโอ้เฮ้ยเขาโหวต map กันตรงนี้เดี๋ยวไปโหวต map กัน นี่ดีกว่า ชิงช้าสวรรค์มา เออนี่ชิงช้าสวรรค์ ว่าเนี่ยชิงช้าสวรรค์เนี่ยแจ่ม เอ้ยรอบหน้าผมขอให้ได้เป็นบ้างเถอะ จะสอยให้ราบเลยเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ ผมจะไม่บอกแล้วว่าผมจะไม่อยากเป็นช้าง ไอ้นี่เห็นไหมพอไม่บอกว่าเป็นช้างอ่ะมันก็อุ้ยอุ้ยมันอยู่ใกล้เลยไปก่อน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 เมียแคท เมียแคทเพน เฮ้ยเขาแอบกันตรงไหนวะ เข้าไปได้ไงวะ เฮ้ยเนียนอยู่ อันนี้เนียนอยู่ คนอยู่ไหนอ่ะโอ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยจิงโจ้ จิงโจ้มีจิงโจ้ด้วยเหรอ เฮ้ยเอาอ่ะขึ้นไอ้นี่กันใหญ่เลย ขึ้น ชิงช้าสวรรค์กันใหญ่เลยว่ะสิงโตปีนชิงช้าสวรรค์ว่ะโดนส่องแน่ไอ้แก๊งชิงช้าสวรรค์น่ะ โดนชัวร์ แก๊งชิงช้าสวรรค์ โดนแน่นอน เออ เอาว่ะเฮ้ยน้องกวินแม่งเอาแล้วน้องวินตามล่าว่ะเอาฟลามิงโก้โดนฟลามิงโก้แตกแน่งานเนี้ยโดนน้องกวินไล่ น้องวินไล่ว่ะ เฮ้ย เอาแล้วงานทีนี้ไอ้แก๊งชิงช้าสวรรค์ โดนสอยจากที่สูงเอาโดดลงไอ้ เอาแล้วไอ้สิงโตสละยานเอากวางกวางตกก็กวางล่วงเลย โอ้ผมเป็นนกบินได้ด้วยเหรอน้องยูตะเอาเรื่องว่ะเอาแต่ไอ้พวกชิงช้าสวรรค์มันแตกหมดแล้วว่ะ <laughs> พวกชิงช้าสวรรค์แตกหมดแล้ว <laughs> เออ เอ้ยสิงโตสิงโตเอ้ยไอ้สิงโตนี่เอาโดนไปสองจุกเอาเรียบร้อยสิงโต ไม่น่าเลย สิงโต ฟลามิงโก้ฟลามิงโก้เพ่นไปแล้วฟลามิงโก้ฟลามิงโก้วิ่งอ้าวเลย เฮ้ย เฮ้ยไออะไรอะมีนกบินด้วยเหรอ นกอะไรอะนกหรือเป็ดวะนะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นกหรือเป็ดวะเมื่อกี้เนี่ยเห็นมันบินบินอยู่ โอ้ยไอ้นี่ดีจังวะ เอาเป็ดเหรอเอาเป็ดมันบินได้เหรอ เฮ้ยมันดีว่ะเป็ดบินได้ด้วย เฟี้ยวว่ะ เออ6 5 4 3 2 1เรียบร้อยเฮ้ยถือว่าตรงนี้เนียนอยู่ว่ะเอาเรื่อง <laughs> เฮ้ยมี best animal ด้วยว่ะเฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่อะไรอ่ะ camping เหรอเออ camping เราสัตว์ป่าเราต้องอยู่ในป่าว่ะ ถือว่าใช้ได้ว่ะ เฮ้ยเพลินดีเหมือนกันนะในเกมเนี้ย เอาว่ะแก๊งสัตว์ป่า <laughs> อย่าใครอย่าไปพูดนะว่าไม่อยากเป็นช้างอ่ะพอพูดว่าไม่อยากเป็นช้างปุ๊บแม่งเป็นช้างปั๊บเลย ผมอะไรก็ได้อะไรก็ได้ โอ้โห สัตว์นักล่าโอ้โหใครว่าตัวมันเริ่มเลย โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้เยเกอร์อยู่ไหนอะ เอ้าโดนเกียนเฉยเอ้าทำไมอะ โดนเกียนได้ไง ทำไมโดนเกียนอะ ไอ้ยะ เฮ้ยเราต้องหาทำเลว่ะ โอ้โห มาแล้วอุ้ย อุ้ยมันมีบาซูก้าด้วยเหรอ โอ้โห ไปทางไหนวะ เนียนไหม เฮ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่ เนียนถือว่าเนียนถือว่าเนียน เฮ้ยอะไรอ่ะ ปลาอยู่บนบกโอ้โหจะเลยแล้วดิ้นดุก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 อยู่ด้วย โอ้ปลาอยู่บนบกตายแล้วเอาแล้วไม่หาน้ำลงอ่ะปลาโดดลงน้ำนี่เอาปลาโอ้ยปลาเอ้ย ปลามันดิ้นว่ะ เฮ้ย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 อย่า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 เอาเฮ้ยปลาโอ้โห ปลา โอ้ปลามันทำแตกเลยโอ้อุตส่าห์ทำเลดีแล้ว สัตว์ดักล่าสัตว์ดักล่าเฮ้ยอะไรตรงนี้ทำไมมันน้ำลึกเหรอ เฮ้ยไอ้มันหมอบเหรอมันหมอบไงอ่ะ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน โอ้ยบาซูก้าทีเดียวขีดเลยโอ้ยล้มเลยทีเดียว อย่างโหดอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยน้องเอกแม่งยิงกระหน่ำเลย ผมเป็นนายพรานว่ะเฮ้ย เป็นนายพราน โอ้ย อุ้ยมันกระหน่ำยิงแหลกเลยมันไม่สนใจใครแล้ว โอ้ยกระแจะกระเจิงแล้วตอนนี้กระเจิงโอ้มันยิงแบบยิงล้างยิงผ่านอ่ะโอ้โหยิงจนกระเจิงอ่ะ อุ้ยมีบาซูก้าด้วยโอ้ยปลาเกือบ แล้วโอ้น้องเอ็กมันไล่ล่าแล้วว่ะมันล่าตัวอะไรอยู่นะ มันล่าอะไรอยู่อ่ะตัวอะไรวะวิ่งอยู่นู้นอ่ะไอ้กวางอุ้ยกวางมันวิ่งไม่คิดชีวิตเลยว่ะ กวางไอ้กวางกวางจุกโอ้ยกวางมันจุกแบบฟาเคนว่ะเอ้ยมันโดดจุกเฮ้ยกวางมันเอ้าล้มไปแล้วกวาง โอ้ไม่น่าเลยกวาง โอ้ยน้องเอ็กมันยิงไม่สนใจอะไรแล้วเฮ้ยอย่า จุกก่อนจุกแบบฟาเคนจุกแบบฟาเคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮึบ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 เอ้ยรอดว่ะโอ้เกือบโอ้ยโดนหลายจุกอยู่เหมือนกัน แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นมันนะ